สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel โอ้โห วันนี้นะครับดราม่าอีกแล้วนะนกพงศกร คนอย่างผมบ่เคยหวังผลประโยชน์จากไผ แล้วกะบ่เอาพร้อมผลประโยชน์ถ้าคิดจังสันบ่ได้ออนซอนอย่างเด้อบอกเลยจากที่มีสิบบาทผมทำให้มี หนึ่งพัน บาทได้ต้องขอบคุณข่อยบอ นะฮะก็เป็นอะไรที่เสียใจนะครับ โอ้ยเนาะกำลังใจให้กับนกพงศกรนะครับจากบอยสิริชัยนะครับ นกพงศกรก็ตอบกลับไปว่าเหลือใจหลายอ้ายสอนคนให้ได้ดีมันคือสอนยากคักแท้ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้อ้ายครับผมผู้ให้แบบจริงใจนะครับโอ๊ตฉลองชัย นะแต่ละท่านก็เป็นกำลังใจนะครับอีแม่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเด้อลูกที่รู้จัก มาเห็นแต่ลูกเฮ็ดบุญเฮ็ดนำส่วนรวมเฮ็ดนำคนสร้างคนธรรมดาให้เป็นศิลปินดังสู้ๆครับ คนชื่อนกพงศกรเนี่ย มีแต่ให้มีแต่ สร้างคนนะครับแล้วก็ทำงานนำบอสมาสามปีบ่เคยเอาเปรียบกันสักครั้งมีแต่ให้พี่แต่เกื้อหนุนกันกำลังใจนะครับบอสนะ นกพงศกรเนี่ยเป็นคนให้โอกาสคน แล้วก็เป็นคนเป็นกันเองด้วยนะครับเป็นคนทำเพื่อคนอื่นเสมอจากที่เคยสัมผัส นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้ครับอ้าย คนดีนะครับย่อมมีคนมาเป็นพยานเยอะไปหมดเลยนะครับอย่าง คุณท่านนี้นะครับก็บอกว่าเงินมากญาติเยอะเงิน มากเรื่องเยอะคนที่ไม่รู้และรับผลจากการกระทำของผู้ใหญ่คือเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสู้ๆนะครับบอสเป็นกำลังใจให้ค่ะจับมือน้องแน่นๆอย่าปล่อยมือน้องนะนะครับ ก็คือว่า ผลประโยชน์จริงๆอ่ะเอาตรงๆเลยไหมมันไม่มีเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ นกพงศกรเขาให้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ที่เป็นสมาชิกในองค์กรหมอลำเสียงวิหกนะครับเขาทำด้วยใจจริงทำด้วยเพราะว่าหนึ่งคือเขาเกิดมาจากดินนะครับเขาย่อมรู้ว่าความลำบากเป็นอย่างไรเขารู้ว่าโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มาได้ง่ายๆเมื่อได้รับโอกาส จากคนที่ เราให้แล้วเนี่ย นะครับเราจึงสร้างคนเป็นคนดีได้อยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะเอาหรือเปล่าถ้าคนคนนั้นรับไว้ เราผู้ที่ให้ก็จะมีแต่ความสุขกายสุขใจนะครับมันเป็นผลของการให้และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีนะครับไม่ใช่ว่านึกถึงแต่ผลประโยชน์ตัวเองนึกถึงแต่ การช่วยเหลือไปแล้วต้องได้รับกลับมาอะไรแบบนี้นะครับนะ มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าคนอย่างนกพงศกรบ่เคยหวังผลประโยชน์จากไผนะครับ นะมัน คือมันพูดยากนะครับ อย่างที่บอกอะ จากสิบบาท ผมทำให้มี หนึ่งพัน บาทได้ นะ ทำได้จริงๆนะครับยกตัวอย่างน้องอายเลยน้องอายเนี่ยมาจากดิน เด็กบ้านๆคนหนึ่งแต่น้องอายมีความสามารถทำไมน้องอาย สามารถสร้างตัวตนของตัวเองให้เป็นที่รู้จักเพราะมาจากใครครับ มาจากตัวน้องอายเอง นกพงศกรเป็นผู้ให้โอกาส แต่ความสามารถมาจากตัวน้องอายเองเพราะน้องอายใช้ความสามารถในการทำให้คนรักน้องอาอายนกพงศกรเขาดีใจเขารักน้องอาอายเพราะว่าน้องอาอายเป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่น่ารัก เนี่ยมันก็มีแค่เนี้ย แต่จะดราม่ากันทำไมนะครับไม่เข้าใจดราม่าไปเพื่ออะไรถามหน่อยมันไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลยนะเพราะว่าสังคมสมัยเนี้ยมันก็เริ่มอยู่กันยากขึ้นมันอยู่กันยากขึ้นเพราะว่ามันอยู่กัน ยากเพราะความคิดของคนหรือเปล่า คนเราคิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดโลกมันอยู่ยากมากเนี่ยมันก็เกิดจากความคิดที่มันซับซ้อนความคิดที่มัน ไม่ เป็นอะไรที่เป็นบวกนะครับมันทำให้โลกดูไม่น่าอยู่แต่ถ้าคนเราคิดบวกคิดเติมพลังให้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ทำให้โลกดูน่าอยู่แล้วก็ ทำให้โลกดูสูงขึ้น นะครับทำให้คนรักกันมากขึ้นนะไม่อยากให้คิดแบบนี้เลยเพราะว่าทุกคนก็ภูมิใจในตัวบอสนกกันทุกคนทุกคนรู้ว่าบอสนกเป็นคนยังไงรู้ว่านกพงศกรเป็นคนอย่างไรนะครับนะไม่อยากให้คิดแบบนี้เลยยังไงแอดดิวก็ยืนยันตั้งแต่ทำหมอลำเสียงวิหคมานานนะครับตั้งแต่ เอ็น วาย แอดดิวก็ยังยืนยันคำเดียวเลยว่านกพงศกรเป็นคนที่เก่งฉลาดและเป็นคนที่ไม่หวังผลอะไรจากใครนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ